สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายอดี้ทุกท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ EP นี้แน่นอนว่าต้องไปเกาะติดกันที่ความเคลื่อนไหวนะครับของทัพนักเตะฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับชุดลุยศึกฟุตบอลโลกนะฮะก็ได้มีการเดินทางมารายงานตัวกันแล้วนะครับที่โรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับเพื่อเตรียมเก็บตัวทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม C matchday ที่ 5 และ 6 ที่จะพบกับจีนและสิงคโปร์นะครับโดยการรายงานตัวครั้งนี้ทางมาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะก็ได้มีการมอบหมายนะครับดร.ชาญวิทย์ผลชีวินอุปนายกสมาคมและในฐานะประธานที่ปรึกษาฝ่ายเทคนิคพร้อมด้วยปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับฝ่ายเทคนิคและหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรนะฮะในฐานะสภากรรมการเข้ามาให้กำลังใจสนับสนุนการทำงานของทีมและดูแลความเรียบร้อยด้วยนะครับมาซาตาดะอิชิอินะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับพร้อมด้วย 25 นักกีฬาที่เดินทางมารายงานตัวครั้งนี้ก็ขาดเพียงแค่เอเลียสดอลเลาะนะฮะและสุภโชคสารชาตินะครับที่จะตามมาสมทบซึ่งก็ทั้งสองคนเนี่ยก็เล่นอยู่ในลีกต่างประเทศนะครับหลังการรายงานตัวนะฮะทางมาซาตาดะอิชิอินะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยบอกว่าเราเตรียมมาแล้วและเราก็จะนำสิ่งเหล่านี้มาเตรียมพร้อมสำหรับการเจอกับจีนอีกครั้งจากที่เราไปดูตามสนามต่างๆเรามีการศึกษาข้อมูลและดูฟอร์มการเล่นของนักเตะแต่ละคนมีการคุยกับประธานสโมสรและเฮดโค้ชของแต่ละทีมรวมถึงผู้เกี่ยวข้องเราก็เลือกนักเตะที่ดีที่สุดนะครับและเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดในการเจอกับจีนและสิงคโปร์ในครั้งนี้คือการเรียกนักเตะที่ดีที่สุดเข้ามาความคิดของผมคือเราจะมีช่วงระยะเวลาในการซ้อมน้อยและการจะทำความเข้าใจแท็กติกในระยะเวลาอันสั้นเราก็ต้องมีฐานที่เราทำงานมาก่อนหน้านี้และเลือกจุดนี้มาก่อนในการเข้าแคมป์ครั้งนี้ถ้าพูดถึงในรายของโจนาธานเข็มดีและเอกนิษฐ์ปัญญาทั้งสองคนไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทั้งสองคนมีรายชื่อติด 50 คนที่เราส่งเรียกตัวไปแต่ผมมองว่าการเรียกตัวเข้าแคมป์ในครั้งนี้คือเลือกคนที่เคยอยู่ซ้อมกับทีมและเข้าใจแท็กติกมากกว่าในการเลือกนักเตะนี่คือสิ่งที่มีส่วนมากกว่าทั้งสองคนก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะติดทีมชาติและเขาก็มีชื่อในการจะเรียกตัวนักกีฬา 50 คนมาในรอบนี้ แน่นอนนะครับเราได้ข้อมูลจากแพทย์ของทีมชาติและของสโมสรด้วยก็มองว่าชนาธิปสามารถร่วมทีมได้คิดว่าจะใช้เวลาพักอีกประมาณ 2-3 วันเท่านั้นนะครับผมก็ทราบว่าจีนมีนักเตะโอนสัญชาติมาหลายคนเราก็เตรียมแผนไว้ในการซ้อมเพื่อจะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดในการเจอกับจีนขณะที่ชนาธิปสงกระสินนะครับกองกลางทีมชาติไทยบอกว่าพอดีเมื่อวานทางทีมก็ได้หยุดและได้ไปรักษากับทางแพทย์ของ BG เพื่อที่เราจะได้มีเวลาเตรียมพร้อมสำหรับการรับใช้ชาติในการเจอกับจีนให้ได้เร็วที่สุดสำหรับตอนนี้เบื้องต้นต้องพักประมาณ 3-5 วันก็ไม่กังวลเท่าไหร่นะครับก็อยากดูแลร่างกายตัวเองให้พร้อมที่สุดและเราก็เตรียมพร้อมเจอกับจีนและสิงคโปร์อยู่ที่โค้ชนะครับจะวางเทคนิคแบบไหนทีมชาติสำคัญที่สุดครับในการเล่นฟุตบอลเสมอการที่เราเจอจีนแน่นอนว่าก็ถือว่าเป็นคู่ชกมาโดยตลอดนะครับก็มีทางชนะและแพ้แน่นอนว่าในบ้านเราเราแพ้เขามาซึ่งผมก็เก็บไว้ในใจตลอดและเจ็บจากนั้น และเจ็บจากนัดนั้นด้วยนะครับแน่นอนว่าผมเองก็มีใจเอา3แต้มให้ได้สิ่งสำคัญคือเราต้องเล่นด้วยกันเป็นทีมและไม่ประมาทเพราะมันเป็นเกมระดับเอเชียซึ่งมีความเขี้ยวอยู่ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยทุกคนอยากเล่นหมดนะครับเพราะเป็นนัดชี้ชะตาของพวกเรา เพราะเป็นนัดที่ชี้ชะตาของพวกเรานะครับสำหรับตัวผมเรื่องตำแหน่งผมเป็นนักฟุตบอลในทุกๆครั้งที่ลงสนามก็อยากทำให้ดีที่สุดก่อนไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็อยากทำให้ดีและช่วยทีมให้ได้มากที่สุดก็ไม่มีตำแหน่งไหนที่เราจะตอบได้ก็อยู่ที่โค้ชนะครับอยากให้เราเล่นตำแหน่งไหนจากนั้นนะครับในวันเดียวกันนะครับนักเตะทีมชาติไทยนะก็ได้เดินทางไปสนามซ้อม BG Training Center นะครับเพื่อลงทำการฝึกซ้อมใน session แรกนะครับโดยมี24นักเตะที่สามารถลงฝึกซ้อมได้ทั้งหมดนะครับมีแค่ชนาธิปสงกระสินเท่านั้นนะครับที่ยังต้องแยกซ้อมและฟื้นฟูร่างกายอยู่นะครับส่วนนักเตะที่เหลือก็ปรับสภาพร่างกายได้ดีนะครับเตรียมความพร้อมก่อนลงรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปนะครับก่อนการฝึกซ้อมนะฮะทางชัยวัฒน์บุราณนะครับแบ็กซ้ายทีมชาติไทยบอกว่าดีใจครับที่ได้กลับมาติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปีขอบคุณโค้ชอิชิอินะครับที่ให้โอกาสผมกับครอบครัว happy และดีใจมากๆนะครับที่ผ่านมานะครับก็พยายามพัฒนาตัวเองให้เข้าใกล้พี่อุ้มและพี่ๆในทีมชาติส่วนตัวนะครับผมก็อยากให้ทีมชนะเพื่อจะได้3แต้มนะครับก่อนมาแข่งในบ้านและเอา3แต้มพร้อมผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับต่อกันเลยครับที่ปีกฟอร์มแรงนะครับสำหรับอนันต์ยอดสังวานนะฮะปีกดาวโรจน์ทีมชาติไทยนะครับก็บอกว่ารู้สึกดีใจนะครับที่มีชื่อตัวเองผมเคยเจอรุ่นพี่มาแล้วจากแคมป์ที่แล้วพี่ๆเป็นกันเองคอยสอนคอยบอกตลอดการซ้อมครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ร่วมงานกับโค้ชอิชิอิจะพยายามเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดซึ่งตอนเดินทางมารายงานตัวครั้งแรกนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับได้เจอพี่ๆที่มีชื่อก็มีพี่เจที่คอยแกล้งนะครับเรื่องความสัมพันธ์นะครับในทีมทุกอย่างโอเคมากๆนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอยู่แล้วบางครั้งก็เป็นแค่จังหวะในเกมเท่านั้นเป้าหมายในเกมกับจีนต้องพยายามเก็บ3แต้มจากบ้านเขาให้ได้ครับสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับมีโปรแกรมต้องทำงานแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 5 นะครับพบกับทีมชาติจีนที่เซินหยางโอลิมปิกเซ็นเตอร์สเตเดียมที่ประเทศจีนในวันที่ 6 มิถุนายน 2567 นะฮะเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับต่อด้วยเปิดบ้านพบกับทีมชาติสิงคโปร์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานถ่ายทอดสดทาง Thairath tv ทั้ง 2 นัดนะครับโดยเกมเจอสิงคโปร์เนี่ยจะแข่งขันวันที่ 11 มิถุนายนเวลา 19:30 น.นะครับโหมดทีมชาติไทยกลับแล้วนะครับหลังจากที่ฟุตบอลลีกจบฤดูกาลไปก็เป็นทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่คว้าแชมป์ไปของอีกสมัยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายอดี้สวัสดีครับ